สร้างผู้ติดตาม1,000 คนแรกได้ภายในวันเดียว โดยที่เราไม่ต้องมีคอนเทนต์อะไรเลย ความต้องการหลักของคนที่เปิดเพจเปิดช่องเนี่ยก็คือการสร้างผู้ติดตามชุดแรกครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีในการเพิ่มผู้ติดตามอย่างรวดเร็วตั้งแต่เราเปิดเพจวันแรก โดยที่เราไม่ต้องมีคอนเทนต์อะไรเลย และผู้ติดตามที่เพิ่มมาเนี่ยเป็นผู้ติดตามคุณภาพเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการด้วย วิธีนี้เป็นวิธีที่เส้นผมบังภูเขามากๆเลยครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องเคลียร์ความคิดในเรื่องของการขายก่อน อย่ากลัวหรือว่าอย่าอายในเวลาที่เราขายนะครับ การขายที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงการขายของหรือว่าขายสินค้านะ แต่ผมจะบอกว่าการขายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกขณะกับทุกๆคนทุกๆที่แล้วก็ทุกๆเวลาครับ มันเป็นเรื่องธรรมชาติมาก ผมทำคลิปแบบนี้ผมก็ขาย การที่เราต้องตื่นแต่เช้ามืดในวันที่เราไม่อยากตื่น อันนี้ก็คือการขาย เรากำลังขายตัวเองให้กับตัวเอง ให้สามารถเอาชนะความขี้เกียจของตัวเองได้ ถ้าเราลุกขึ้นมาแปลว่าเราสามารถปิดการขายตัวเองได้แล้ว แต่ถ้าหากว่าเราไม่ลุกนั่นแปลว่าการขายครั้งนั้นล้มเหลวครับ เราแพ้ตัวเอง ป้ายโฆษณาทั้งหลายที่เราเจอในแต่ละวันไม่ต่ำกว่า 3,000 ป้าย อันนี้เขาก็ขายอยู่ ทะเลภูเขาธรรมชาติมันอยู่ของมันเฉยๆ มันก็ขายความสบายใจให้เราทำให้เราโหยหา หมากระพริบตาปิบๆ ขายความน่าสงสารให้เราโยนลูกชิ้นให้มัน ทุกอย่างคือการขายครับ การเปิดเพจเปิดช่องก็เช่นกัน สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือตั้งชื่อเพจชื่อช่องให้รู้กันไปเลยครับว่าเราเนี่ยกำลังจะทำอะไร สิ่งต่อมาก็คือสร้างรูปโปรไฟล์สร้างปกให้มันสอดคล้องต้องกันกับสิ่งที่เราจะทำแล้วก็คุมธีมมันด้วย และเรื่องสุดท้ายสำคัญที่สุดคือเปิดเพจเปิดช่องแล้วต้องเชิญเพื่อนครับ ผมพูดจริง ๆ เราต้องเชิญเพื่อนเราเชิญให้หมด อย่าเขินอย่าอายครับ ถ้าเราเปิดเพจเปิดช่องแล้วไม่กล้าเชิญเพื่อน นั่นแสดงว่าสิ่งที่เราทำอยู่เราไม่ได้มีความมั่นใจกับมันเลย มันไม่เจ๋งหรือเราไม่สนุกไม่อยากทำมันมากพอ ฉะนั้นถ้าเรายังติดอยู่กับตรงนี้ ถึงเวลาทบทวนแล้วครับว่าเราเอาจริงจริงๆหรือเปล่า ถ้าเราเอาจริงไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับที่เราจะซ่อนสิ่งที่เราทำไว้ไม่ให้คนที่เรารู้จักเนี่ยมาเห็นแล้วก็มาสนับสนุนเรา ตอนที่ผมเปิดเพจผู้กองเบนซ์เมื่อ 5 ปีก่อน ผมใช้ชื่อเพจว่าข้าราชการนอกกะลาครับผมเปิดปุ๊บผมเชิญเพื่อนทุกคนย้ำนะครับเชิญทุกคนให้มากดติดตาม แน่นอนครับคนที่ไม่ใช่ข้าราชการไม่รู้สึกเกี่ยวข้องก็ไม่อยากมาติดตามอยู่แล้วเป็นธรรมดาไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องธรรมชาติมาก ตอนเปิดเพจ CapBenz Academy เพจนี้ครับก็เช่นกัน ผมก็ทำไม่ต่างกันเปิดปุ๊บเชิญเพื่อนปั๊บแถมยังแชร์ที่เพจเดิมให้คนที่อยู่เพจเดิมเนี่ยรับรู้ถึงการมีอยู่ของมันด้วย มีช่องทางไหนผมก็บอกหมดโดยไม่กลัวใครมาแซวเลย ดีด้วยซ้ำถ้ามีคนมาแซวคนที่ไม่ชอบเรายิ่งแสดงตัวเร็วเท่าไหร่เราก็ยิ่งจัดการได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นครับผลของการเชิญเพื่อนทำให้ CapBenz Academy เปิดมาวันแรกก็มีคนเข้ามาตามหลักพันแล้วครับและเพิ่มจำนวนมากขึ้นเท่าปัจจุบันอย่างที่ท่านเห็น ซึ่งใช้เวลาทั้งหมดไม่เกิน1สัปดาห์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากเปิดเพจแล้วเชิญเพื่อนแล้วต้องทำเนื้อหาบ้างแล้วนะครับไม่ใช่เชิญคนเข้ามาแล้วทำให้เขารู้สึกว่าไม่ต่างอะไรจากการมาเดินป่าช้าการเพิ่มจำนวนผู้ติดตามไม่ต้องมองไปที่ไหนไกลครับมองไปรอบๆตัวเรานี่แหละขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ ยังมีความรู้ดีๆจาก CapBenz Academy อีกมากมายครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ได้ไม่พลาดทุกๆคลิปหลังจากนี้ท่านสามารถดาวน์โหลดสคริปต์ของคลิปนี้ได้ที่ Line @official CapBenz Academy ครับ @CapBenz Academy เพื่อที่จะได้เอาไว้อ่านทบทวนตอนที่ท่านมีเวลา แล้วพบกันคลิปหน้าครับ